เต่าวงกลม เต่ามีแค่นี้เหรอ
ครับมีแค่นี้ครับลูก
กอริลลา สี่เหลี่ยม ใช่
ไปเขียนทำไมอะลูกเอาลบลบลบ
กอริลลามีแค่นี้เหรอ กอริลลามีแค่นี้เหรอ
ก็ดูสิลูกว่ามีแค่ไหน
กอริลลาไม่มี อะไรจะ แหละ
เร็วๆลูก
นกคูกสามเหลี่ยม คูกสามเหลี่ยม
บวกเขียนดีๆลูกขีดตรงๆแล้วก็ขวางขวาง
ขีดตรงๆแล้วก็ขวางขวาง
ขีดขวางขวางโอเคถูก
ขีดตรงๆแล้วขีดขวางขวาง
ขีดขวางมันต้องตรงๆด้วยสิอันนี้ถูกอันนี้ไม่สวยอันนั้นมันเหมือนเครื่องหมายคูณไม่เอา เอาเขียนอีกตัวนึงเขียนสวยๆลูก
ลบนี่ลบนี่
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบไม่ต้องลบคราวหลังไม่ทำอันนี้ ขีดสวยๆขีดตรงๆอีกอันนึงขีดขวางๆ